อะไรที่ทำให้บ้านร้อนและไม่ร้อนนะครับ นี่คือข้อแตกต่าง เคยสังเกตไหมครับ เราเข้าบ้านเพื่อนบางหลังเนี่ยเข้าไปปั๊บรู้สึกถึงไอความร้อนทันทีเลย ที่มันรู้สึกว่าอยู่ในบ้าน มันเก็บอบอวนอยู่ในบ้าน เข้าไปแล้วรู้สึกร้อนเลยฮะ เปิดพัดลมนี่ก็เหมือนเอาไอร้อนเนี่ยมาเป่าใส่หน้าเราอีกทีหนึ่งต้องเปิดแอร์เท่านั้น เรายี่สิบห้านี่เอาไม่อยู่ อย่างน้อยเนี่ยสิบห้านาทีแรกเนี่ยต้อง ยี่สิบ ยี่สิบสอง แล้วค่อยๆปรับขึ้นเป็น ยี่สิบห้า บ้านแบบนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้นะครับว่าที่เป็นบ้านแบบเก่านะครับที่หลังคาเนี่ยยังไม่ได้ใส่แผ่นสะท้อนความร้อน หรือว่าแผ่นกันความร้อนนั่นเองนะครับแผ่นสะท้อนความร้อนนี่คืออะไร มันคือแผ่นที่เหมือนฟอยล์นะครับที่กันแสงแดดนะครับ และประเด็นก็คือกันรังสีจากแสงแดดเนี่ยที่เป็นตัวความร้อนนะครับ ให้สะท้อนกลับออกไปไม่เข้ามาสะสมในตัวบ้าน แผ่นนี้นะครับก็มีความสำคัญมาก ยิ่งโดยเฉพาะบ้านบางหลังที่มีขนาดสูง สอง ชั้น สาม ชั้นขึ้นไป ถ้าเราขึ้นไปหลังบนสุดนะฮะจะรู้สึกเลยว่าห้องเนี่ยหรือว่าที่เราเรียกว่าห้องใต้หลังคาเนี่ยร้อนมากจริงๆนะครับในต่างประเทศเนี่ยบ้านก็จะจะมีห้องใต้หลังคาใช่ไหมที่เราดูหนังก็คืออาจจะเป็นห้องของลูกชายที่ขึ้นไปแล้วอยู่ใต้หลังคาพอดีนะฮะฉะนั้นเนี่ยฝ้าของบ้านเนี่ยก็จะเป็นทรงหลังคาเลยทำไมต่างประเทศอยู่ได้คนไทยอยู่ไม่ได้ครับเพราะมันร้อนนะครับเมืองไทยมันเป็นประเทศร้อนนะครับเรามีมีสามฤดูเท่านั้นนะครับในแต่ละปีนะครับร้อนนะครับร้อนมากแล้วก็ร้อน เลยนะครับฉะนั้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะอยู่ห้องใต้หลังคาได้นะครับใต้หลังคาของเราทำอะไรนะครับ ต้องใส่แผ่นสะท้อนความร้อนแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ซึ่งเป็นวัสดุจากบริษัทที่มีคุณภาพสูงนะครับ สะท้อนความร้อนออกไป สังเกตได้เลยว่าเราอยู่ตรงนี้เนี่ยเราจะได้รับแต่ลมที่มาจากข้างบ้านเท่านั้น ความร้อนจากด้านบนไม่มีเลย ไม่มีเลยนะครับ เราสังเกตดูว่าทุกตารางเมตรของเราเนี่ยมีแผ่นนี้อยู่จริงนะฮะ ซึ่งต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูหลังที่ทำฝ้าเสร็จแล้วคำถามก็คือห้องใต้หลังคาของเราเนี่ยเอาไว้ทำเป็นโครงหลังคาเท่านั้นไม่สามารถอยู่ได้จริง แต่การที่จะดูแลรักษาเนี่ยมันก็จะต้องมีการเข้าไปดูแลรักษาอย่างน้อยที่สุดเรื่องไฟเรื่องเสาไฟฟ้า หรือว่าไปดูโครงหลังคาบางทีต้องซ่อมต่างๆเนี่ยจะขึ้นไปยังไง เรามีช่อง service ให้นะครับท่านผู้ชมก็คือจะเป็นช่องเป็นรูนะครับที่สามารถที่จะขึ้นไปได้เลย แล้วก็ขึ้นไปจัดการอะไรต่างๆ ได้ ต้องดูให้ดีนะครับก่อนเลือกซื้อบ้านว่าโครงการเนี่ยได้มีการทำช่อง service พวกนี้ให้ไหมนะครับเพราะว่าต่อไปถ้าเราจะต้องแต่งเติมหรือว่าซ่อมแซมบ้านเองเนี่ยเราจะยุ่งมากจริงๆ ถ้าเราไม่รู้ว่าภายใต้ฝ้าแต่ละจุดเนี่ยมันมีอะไรอยู่บ้าง แล้วการที่ไปเจาะสุ่มสี่สุ่มห้าไปเนี่ยมันทำให้เราอาจจะเกิดความผิดพลาดนะครับ บางท่านอาจจะบอกเจาะไปเดี๋ยวก็รู้นะครับ เจาะผิดมาหลายทีแล้วนะครับ บางทีเจาะไปเจอท่อน้ำบ้างนะครับ เจอจุดสิ่งที่ไม่ควรเจอบ้างนะครับ ก็ทำให้บ้านเสียหายนะฮะแต่ถึงยังไงก็ดีนะครับ ข้างบนฝ้าเนี่ยเราก็ต้องเก็บสายไฟให้เป็นระเบียบนะครับ อยู่ในท่ออยู่ในรางสายไฟ จะไม่เหมือนที่เราบางทีทำเองเนี่ยก็คือว่าไหนๆที่มันอยู่บนฝ้าแล้วเนี่ยสายไฟก็ระโยงระยางมั่วไปหมดไม่ใส่รางแบบนี้ต่อไปเนี่ยการ maintenance นะครับหรือว่าการซ่อมแซมบำรุงเนี่ยจะยากมากนะครับถ้ามันมั่วไปหมด โดยเฉพาะถ้าเกิดมีหนูนะครับหนูจะขึ้นไปกัดกินบางสาย ซึ่งมันจะยากมากต่อการดูแลนะฮะถึงมันเป็นส่วนที่มองไม่เห็นนะครับอยู่ใต้ฝ้า แต่เราก็ใส่ใจนะครับใส่ในท่อรางต่างๆเนี่ยเป็นระเบียบเรียบร้อย ป้องกันน้ำและแมลงรบกวน สัตว์รบกวนด้วยนะครับโอเคก็จะมีรวมถึงสายของไฟเบอร์ด้วยนะครับ fiber optics หรือว่าที่เราใช้เกี่ยวกับพวกอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับก็จะรวมอยู่ในหนึ่งในสายพวกนี้ด้วยจะเป็นสายไฟแล้วก็สายโทรศัพท์อะไรต่างๆ รวมอยู่หมดนะฮะแบ่งแยกเรียบร้อยนะครับแล้วก็สายไฟนี่ก็จะโยงลงมาที่จุดที่ต่อไปจะเป็นปลั๊กไฟเพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานแบบนี้นะตรงนี้อาจจะเป็นปลั๊กไฟที่ตรงนี้เนี่ยควรจะเป็นอะไร อาจจะเป็นเครื่องเสียงนะครับสเตอริโอนะครับเพราะตรงนี้จะเป็นโซฟาใช่ไหมฮะอาจจะเป็นโต๊ะโต๊ะข้างโซฟานะครับที่เป็นจุดที่เราต้องชาร์จแบตนะครับตรงนี้นะฮะเป็นทีวีนะครับก็จะต้องมีสายอะไรที่มากขึ้นนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเชิญดูนิดนึงอันนี้เป็นสายไฟแน่นอนนะครับอันนี้เป็นสายไฟ อันนี้จะเป็นพวกสายทีวีสายเกี่ยวกับ fiber optics อะไรต่างๆ ก็จะออกมาจากตรงนี้เลย เพื่อให้ท่านไม่ต้องเรียกบริษัทพวกนี้เนี่ยมาทำสายเชื่อมข้างนอกทำรางสายไฟติดผนังอย่างเงี้ยต่อไปมันจะไม่สวยเราเชื่อมต่อให้เรียบร้อย เพราะเรารู้ว่าพฤติกรรมของคนที่จะมาอยู่บ้านเนี่ยจะเป็นยังไงฮะเราก็เตรียมเอาไว้ให้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ